ทำบุญอย่างไรถึงจะได้บุญอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย วันนี้มีคำตอบครับ คุณผู้ชมครับ ทำบุญอย่างไรให้ได้บุญเป็นคำถามที่หลายคนอยากจะได้รับคำตอบ เบื้องต้นต้องทราบก่อนนะครับว่าบุญนี้เป็นชื่อของความสุข และเป็นความสุขที่เกิดจากการสละละคลายเหตุแห่งความทุกข์ ซึ่งได้แก่กิเลส3ประการก็คือความโลภความโกรธความหลงนั่นเอง โดยอาศัยวิธีการทำบุญที่เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ3ประการ คือทาน ศีล และภาวนา ท่านพ่อลีธรรมทโรแห่งวัดป่าคลองกุ้งและวัดอโศการาม ได้เคยสอนเป็นคติธรรมแก่ ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายอยู่เสมอเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า คนเรานั้นโดยมากกายกับใจมันไม่ค่อยจะตรงกัน บางคนทำทานแต่ใจก็ยังโลภอยู่ เช่น คนที่ทำทานเพราะปรารถนาอยากร่ำรวยเป็นเศรษฐี ทำบาทเดียวจะขอแลกเอาตั้งหมื่นตั้งแสนก็มี บางคนรักษาศีลแต่ใจก็ยังโกรธเกลียดพยาบาท อิจฉาริษยาคนนั้นคนนี้อยู่ บางคนนั่งสมาธิภาวนา เพราะอยากไปเกิดเป็นคนรูปสวยรูปงามก็มี บางคนก็อยากไปเกิดเป็นเทวดานางฟ้าอยู่บนสวรรค์ บางคนก็อยากเป็นนั่นเป็นนี่ ล้วนแต่ต้องการสิ่งตอบแทนทั้งนั้น บุญกุศลอย่างนี้ก็ยังใช้ไม่ได้ นั่นแปลว่าการทำบุญที่ยังเจือด้วยความโลภ และยังมีความโกรธความหลงแฝงอยู่ บุญนั้นก็ได้บุญแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ต่อให้มือของเรากำลังบำเพ็ญทาน แต่ใจของเรายังคงละโมบโลภมาก ทานนั้นก็ได้ผลไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นเมื่อคิดเห็นเป็นเช่นนี้ สิ่งที่เราควรจะต้องนึกถึงเป็นอันดับแรกก็คือว่า จิตใจที่สะอาดหรือโล่งโปร่งจากความโลภความโกรธความหลงเมื่อใด เมื่อนั้นแหละเป็นช่วงเวลาที่ใจเราเป็นบุญโดยแท้ ซึ่งเป็นความสุขเป็นความปราศจากความขุ่นข้องหมองใจโดยประการทั้งปวง ถ้าให้ทานแล้วความโลภลดลงความตระหนี่ถี่เหนียวลดลง จิตใจก็เบาสบายโล่งโปร่งมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นในวันนี้จึงมาให้กำลังใจทุกท่านว่า ทำบุญให้ได้บุญหนุนนำแน่ ให้บุญแก้กิเลสเหตุปัญหา โลภโกรธหลงคลายไปในทุกครา จึงชื่อว่าได้บุญอบอุ่นใจ ขอให้ทุกท่านทำบุญให้ได้บุญ สวัสดีครับ